พี่พลบอกค่ะ
สีเหลืองเมียพี่พล
พี่การเพื่อที่ดีเด้อ
ใครชนะได้พี่พลนะ
ใครชนะได้พี่พลค่ะ พี่การตกวันเขาอีกแล้ว
เป็นเอามันไม่เห็นเลย ไอ้ไม่เห็นแสง
โอ้ สีเหลืองอีกแล้ว มา โอ้ย คือบ่รอข่อยรอ โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เน็ต
เขานิ่งกว่าบัด เขาออกอาวุธไหลเขาเสียหลักเลย
อย่าถ่าเขามาสวน ถ่าเขาสวน โอ้ยถ่าสวนเขา
รอพี่เบิร์ด
เขามี
ใจกันอยู่เนาะ
โอ้ใจกันว่าเขาไม่เยอะเขาไม่เยอะเรียน
เออ เอาเลย เอา
เออ
อีบอซ้ำแล้วสิเหนียวหนีก่อน
ตีมือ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 
อีบอตกบอตก ตอนนี้มวยทะเลเราแพ้ไปแต่ว่าตะกร้อเราชนะนะคะ ล่าสุดนะคะ
พี่น้องผู้ใดสนใจอยากอัดฉีดทีมไหนนะครับส่ง
พักผ่อนเตรียมเชียร์บอลนะคะ
เข้ามานะครับผมหรือว่านะครับทักเข้าหาบอลของเขาก็ได้หรือว่าสมาชิกในวงได้เลยนะครับผมหรือว่า
เป็นไงคะพี่แตง
ผู้ใดนะครับอยากอัดฉีด
เชียร์กองเชียร์สีเขียวนะคะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
เชิญ
สีเหลืองของเรา
เหนียวแน่นมากเหนียวแน่นมาก
เราจะส่งคุณครูชิ
ตอนนี้กำลังสิแข่งบอลนะคะพี่น้องแข่งบอลนะคะ
และก็น้องก้อง น้องฟุ๊ก